หัวหน้าเจ๊กดีๆเลยครับ เออ มองนักสอดเป็น โอ้โห โอ้มือ โอปป้า ทำท่าว่าหัก จักหน่อยได้บ่น้อนาง ถึงสิตัวก็บ่เป็นหยัง ทำท่าว่าหัก จักหน่อยได้บ่น้อนาง ปาดหัวหน้าเจ๊กมีแต่แสงมันพันอย่างเดียวได้เลย มึงบ่พันหลุมแล้ววะ คือของเนาะบาด โอ้ย
สอ บ่กล้าใส่ใกล้ถน้อยเพราะว่าถน้อยเราเห็นของได้ บ่กล้าใส่ใกล้แล้ว
เราบ่ได้ยินน้ำไผดอกลงใต้น้ำบ่ โอ้ ปลาคอน มันบ่อยู่น้ำคอนนี่บ่ปลาเลยเฮ้ย <laughs> เพื่อตัวก็มองอยู่ว่าเราอะ เอ้ย โอ้มีหอดปลาเสือก ว่าหอดปลาค้อนบัดนี้ปลาเสือก เด้อ มีแต่ปลาจ้ะวะ มีแต่ปลาปลาค้อนปลาเสือก เอารายได้หัวหน้าติ๊กเพิ่นหายได้ ฮะ อะไร ผมมีปลาจักตัวลูกพี่เอ้ย ถ้ามีปลาจะไปสู้แล้วปีงอยู่ พอได้กินเหล้านอกบ่จัก
แบบบ้านแบบเมืองเนี่ย
เรื่องนี้แหละจะว่าขอยจะเฮ็ดหม่องท่องเที่ยวนะ เออปักเต็นได้เลย ยามมาคืนห้ามลงเล่นน้ำไป นั่นนั่นนั่น หัวหน้าเจ๊กดีๆเลยครับ เออ มันจะได้ไปสอนสู่เรากินดีๆเลยนี่นะ เออ นั่น เห็นมันบ่อนอยู่อ่ะ ปลาหนัง ปลาขบ ปลาขบครับพ่อพี่น้องมองเชฟมองเชฟ อุ้ย ปลาขบปลาเบี้ยว ตุ๊ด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  เอามูนอีกไหมเอามูนอีกไหม
ย่างสมบัติทำพลังอยู่
อ๋อ จมแท้เดี๋ยวนี้นะ
ไอ้เดี๋ยวอะไรครับคุณอยู่เรื่องเดือดร้อนกู
อ๋อ มีแต่ห้อยยาง ปะนางบ่อร่อย บื้อ อีกดอกอีกดอกอีกดอก นั่นนี่เลยเจ้า <laughs> เออประคบแถวนี้เว้ย
อยากจะม่วงหัว
<laughs> เออ มันก็คืออยู่เลยนะ เอา ถึงจะมองมึงมองขนาดนี้ก็ <laughs> โอ้ยปลาเป่ากัดครับ แห้งตัวน้อย โอ้มันอยู่ซื่อนี้ เอา หมู่มันมองสาวกับมันมองสิบ
เที่ยวง่ายกว่าปลาเลย ฮะ ง่ายกว่าไม่มันเที่ยวได้ไหม
อ้าว ขอย้ายมาใหม่เลยหน่อย ว่าหลาติ๊กเราใส่อยู่หันไปหึงกันเลย โอ้ยปลาเป่ากัด เสร็จสิ้นภารกิจครับพ่อแม่พี่น้อง มองเศร้า เงียบครับช่วงนี้ ปลาใหญ่น่าจะกลายไปแล้วเนาะครับ มาเห็นมองซิปครับพ่อแม่พี่น้องเอาลงหมู่บ้านมาก่อนเนาะกำลังเห็นครับ ปลาคบปลาเบี้ยวครับ นี่ใส่สวยๆครับฮะ มื้อนี้ก็จะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องกันแล้วกันครับทั้ง ช่องหาปลาแม่น้ำโขงนาเวียงแกอินดี้ครับฝากตอนกับมี ปลาเนื้ออ่อนนะครับน่าจะเป็นตีเป็นปลาเนื้ออ่อนได้มันทรงเดียวกันกับปลานางปลา อันแดงเนาะ แต่ว่าพิแต่ว่าสวดทรงปาก เห็นสองแต้มครับมื้อนี้ ก็ยังโอเคครับเป็นราคาก็พวกปลาหมักบ้านเนี่ยนะครับ เป็นปลาเนื้ออ่อน เอา มันอยู่ครับยังพอได้เห็นแต้มครับ ส่วนปลาปากเนี่ย ผมค้างไว้ อันนั้นแหละครับ ตามันขางหนึ่งสงสัยตำแยง ตาขาว กับปลาเป่ามากัดน้ำเนี่ยนะครับสิได้เอาขึ้น ไปเฮ็ดกินนะครับมันสิตายแล้วนะ นอนผงาบผงาบแล้ว เพราะว่าค้างไว้คืนหนึ่งมื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งนะครับ โอเคครับ ปลาเป่าก็มากัด มันก็สิตายแล้วแหละเอ้า